ทำไมแม่ปิ๊กถึงบอกว่าแม่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้
ท้องผูก
ท้องผูก
3 วัน 4 วันยังไม่ถ่ายเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่สบาย แล้วมันท้องอืด แล้วมันก็จะมีกลิ่นปาก มันไม่สบายท้องอึดอัดแล้วก็อ้วน แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย เราอึดอัด มันยังไง มันหงุดหงิดไปหมดเลย
ได้ยังไง
ลูกชายนั่นแหละค่ะแนะนำมาให้ ตอนนี้เราทานไปแล้วเราจะถ่ายสบาย ถ่ายทุกวัน
ค่ะ
ขาดไม่ได้เลย ต้องทานทุกคืน
ค่ะ
คืนละซองทานคืนนะคะ แม่ทานคืน
ทานกลางคืนนะคะ
เช้ามาแม่ก็ถ่ายค่ะ ฝากนะคะ ของเขาดีมากเลยค่ะทานทุกคืนเลย
ค่ะ
แล้วเราจะได้ถ่ายปกติ ไม่ท้องผูกทานสบายไม่ทรมาน
ค่ะ ไม่ต้องทรมาน
อร่อยด้วยค่ะ หอมด้วย
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะลูกค้าบอกกับชิวนะคะว่าสินค้าตัวนี้นะคะขาดไม่ได้เลย Balance F Fiber Detox ค่ะลูกค้านะคะชื่นชอบเป็นอย่างมากเดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันเลยค่ะว่าทำไมถึงชอบตัว Balance Fiber Detox ของเราเป็นอย่างมากนะคะแล้วทานเข้าไปเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ช่วยแนะนำตัวให้กับคนที่ชมคลิปนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ แม่ปิ๊กนะคะ สุวัจนีค่ะอยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันทำไมแม่ไปถึงบอกว่าแม่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้
ท้องผูก
ท้องผูก
3 วัน 4 วันยังไม่ถ่ายเลยค่ะ
มากสุดแม่เคยไม่ถ่ายกี่วัน
3 วัน 4 วัน 4 วัน
ก่อนที่เราจะมาเจอตัว Fiber Detox แม่ทำยังไงคะแม่ไม่มีวิธีจัดการยังไงถ้าสมมุติว่ามันไม่ถ่ายเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ซื้อยามาทานก็
ปล่อยตามเรื่องตามราว
ปล่อยตามเรื่อง แล้วเราก็ไม่สบาย แล้วมันท้องอืด แล้วมันก็จะมีกลิ่นปากเรา
อาการเป็นยังไงบ้างนะคะก่อน
อาการไส้เหมือนกับไส้เน่า
อาการไส้เน่าก็คือจะมีกลิ่นปาก
<chuckles> มันไม่สบายตัว มันไม่สบายท้อง มันอึดอัด แล้วก็อ้วน ตอนนี้น้ำหนักแม่ลดเยอะเลย
ก็คือมีหน้าท้อง
มีหน้าท้อง
กางเกงใส่ได้ไหมแม่
ต้องใส่ยางยืด <laughs> เพราะว่ามันอ้วนขึ้น ตอนนั้นอ้วน ตอนนี้เราทานไปแล้วเราจะถ่ายสบาย ถ่ายทุกวัน
ค่ะ
ขาดไม่ได้เลย ต้องทานทุกคืน
ค่ะ ทานทุกคืนเลยเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้มาเจอตัว
ใช่ 1ซอง
Balance Fiber Detox
ดีมากค่ะ <chuckles> ขาดไม่ได้ คือขาดไม่ได้ พอเวลาหมดแล้วก็โอ้หงุดหงิด ไม่ได้ถ่ายไม่อะไร
มันจะหงุดหงิดใช่ไหมแม่สุขภาพจิตเรามันก็จะเสีย
ใช่ สุขภาพไม่ดี ใช่
นะคะ
แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย เราอึดอัด มันยังไง มันหงุดหงิดไปหมดเลย <chuckles>
ถ้าซูมได้อยากจะให้ซูมผิวพรรณคุณแม่นะคุณแม่แบบหน้าใสหน้าเงามากนะคะชิวเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นจากการที่คุณแม่ได้ทานดีท็อกทุกวันนะคะเพราะว่าการที่เราดีท็อกทุกวันเนี่ยจะช่วยในการล้างสารพิษและจะทำให้ผิวพรรณเราสดใสนะคะเดี๋ยวจะให้กล้องซูมให้เห็นผิวพรรณให้เห็นหน้าคุณแม่ใกล้ๆ
โอ้น่ะ แก่แล้วนะเนี่ย แม่อายุ50 กว่าแล้วนะ 57 58
ใช่แต่ผิวคุณแม่นี่คือแบบว่ามันเงามากหลังจากที่คุณแม่ทาน Balance F ก็คือตอนนี้ก็คือทุกวันนี้ก็คือเป็นปกติ
ค่ะ
นะคะขับถ่ายปกติ
ตื่นมาเช้ามาขับถ่ายทุกวัน สบาย โล่ง
วันละซองนะคะ
จ้ะ คืนละซองทานคืนนะคะ แม่ทานคืน เช้ามาแม่ก็ถ่าย
ทานกลางคืนนะคะ
ปกติ
แล้วคุณแม่รู้จักตัว Balance F Fiber Detox ของเราได้ยังไง
ก็ลูกชายนั่นแหละค่ะ แนะนำมาให้ สิ่งไหนดีๆเขาจะหามาให้แม่กับพ่อทาน
คุณผู้ชมฟังคำนี้ไว้นะคะสิ่งไหนดีๆเขาจะหามาให้คุณพ่อคุณแม่ถ้าลูกบ้านไหนนะคะอยากจะหาสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักนะคะอย่าลืมนะคะว่า Balance F นะคะจากบริษัท Balance Brand จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่คุณสามารถนะคะ ยื่นไปให้คนที่คุณรักได้นะคะ เหมือนกับเคสของคุณแม่ปิ๊กนะคะ ที่ลูกชายนะคะ ได้นำ Balance F Fiber Detox มาให้นะคะ ตอนนี้ก็คือ สุขภาพจิตดี ผิวพรรณดี
ใช่
หน้าท้องลด
ใช่
น้ำหนักลด
ใช่
ก
กระฉับกระเฉง <chuckles> กลิ่นปากไม่มีค่ะค่ะ
ลิ่นตัวกลิ่นปากอะไรไม่มีแล้วกระฉับกระเฉง
ค่ะ
นะคะ ทุกวันนี้นะคะคุณแม่ก็เรียกได้ว่า happy นะคะ
อืม
อยากจะให้คุณแม่นะคะ ฝากถึงคนที่มีอาการท้องผูกแบบคุณแม่นะคะ ท้องผูกหนักๆแบบคุณแม่เลยนะคะให้คุณแม่ฝากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะฝากนะคะของเขาดีมากเลยค่ะทานทุกคืนเลยแล้วเราจะได้ถ่ายปกติไม่ท้องผูกทานสบายไม่ทรมานอร่อยด้วยค่ะหอมด้วย
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องทรมาน รสชาติเป็นยังไงคะแม่คะ
ค่ะรสชาติอร่อยมากเลยหอม
หวานหวานเปรี้ยว
หวานหวานเปรี้ยวๆหอมดีเหมือนกับเราทานน้ำผลไม้ชนิดหนึ่ง
ๆค่ะ
แต่นี่มันดีนะคะ
ค่ะ
ซื้อมาทานเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่แพงด้วย
เต็ม10แม่ปิ๊กให้เท่าไหร่คะ
ให้ 10ค่ะ
ให้10คะแนนเลย
ขาด ไม่ได้เลย <chuckles> ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย
นะคะ ในเมื่อคุณแม่ให้น้องชิว10คะแนนนะคะ วันนี้น้องชิวก็มี Balance F นะคะ มามอบให้คุณแม่เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อตอบแทนนะคะที่คุณแม่นะคะ ไว้ใจให้บริษัท Balance Brand นะคะ ได้ดูแลสุขภาพของคุณแม่นะคะ
ค่ะขอให้ขายดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนคะอย่าลืมนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ